วันนี้ผมมีเรื่องเด็ดมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้ชื่อ ประสบการณ์เจอผีตามจากการดวงซวยไปเช่าห้อง เกิดกับผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่เผลอไปเจออะไรแปลกๆ ในที่ดินอาถรรพ์ หลอนจนต้องเปิดไฟฟังกันเลยครับ เรื่องนี้มาจากคนจริงๆ ที่โพสต์เล่าบน X พร้อมหรือยัง ปิดประตูเงียบๆ แล้วไปฟังกันเลย เรื่องนี้เริ่มจากผู้ชายคนหนึ่ง เจดเป็นคนทำงานทั่วไป อายุราวๆ 30 ต้นๆ ชีวิตปกติไม่เคยเชื่อเรื่องผีสาง ช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เขาต้องย้ายที่อยู่ เพราะที่ทำงานย้ายไปเขตปริมณฑล เจดหาหอพักผ่านแอป ไปเจอที่หนึ่ง ดูจากรูปสวยงาม สภาพดี ราคาไม่แพง อยู่ใกล้ที่ทำงานด้วย เขาดีใจมาก รีบติดต่อเจ้าของแล้วย้ายเข้าไปทันที โดยไม่ตรวจสอบอะไรเพิ่มเติม แต่สิ่งที่เจดไม่รู้คือ ที่ดินนี้มีประวัติลับที่ไม่มีใครอยากพูดถึง วันที่ย้ายเข้า เจดรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่ก้าวเข้าไปในห้อง ห้องนี้มืดครึ้ม แสงจากหลอดไฟส้มๆ เหลือบเห็นรอยชื้นบนผนัง เป็นรายคล้ายนิ้วมือเก่าๆ มีกลิ่นอับชื้น คล้ายดินที่ฝังศพนานๆ คลุ้งติทั่ว เขาคิดว่าคงเพราะห้องว่างนาน เลยเปิดหน้าต่างระบายอากาศแล้วนอน วันแรกๆ ก็ปกติ ทำงานมาเหนื่อยๆ นอนหลับสบาย แต่คืนที่ 3 เจดตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกหนาววูบ ทั้งที่เปิดแอร์แค่ 25 องศา เขามองไปรอบห้อง แล้วเห็นมัน เงาดำสูงลิบยืนอยู่มุมห้อง ตัวมันผอมแห้งเหมือนโครงกระดูก หุ้มผิวหนังบางๆ ผมยาวสีดำพันกันเปียกชื้น หยดน้ำแดงข้นเหมือนเลือดลงพื้น หน้าไม่มีตา ไม่มีปาก มีแค่หลุมดำลึกที่ดูเหมือนมองเข้าไปแล้วสูญเสียวิญญาณ มันยืนนิ่ง แต่เจดรู้สึกถึงสายตาเย็นเยียบจ้องเขาอย่างโกรธแค้น กลิ่นคาวเลือดเริ่มลอยมาเต็มห้อง เจดตกใจจนตัวสั่น ผ้าห่มหลุดมือตกพื้น เขาพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่ฝัน แต่แล้วได้ยินเสียงกระซิบแหบๆ ดังมาจากมุมห้องว่า ออกไป นี่ไม่ใช่ที่ของมึง เสียงนั้นชวนขนลุก เหมือนมีลมหายใจเย็นพัดผ่านหู เจดเห็นมือของเงาดำยื่นออกมา เล็บยาวงอเหมือนกรงเล็บสีดำสนิท ปลายเล็บมีคราบสีแดงติดอยู่ มันเริ่มขยับช้าๆเข้ามาใกล้ เจดรีบลุกจากเตียงเปิดไฟทันที แต่ไฟกระพริบแล้วดับสนิท ความมืดยิ่งทำให้เงาดำชัดขึ้น มันยกมือขึ้นคล้ายจะคว้าตัว เจดวิ่งไปเปิดประตูหนี แต่ประตูเหมือนมีอะไรหน่วงไว้ เขาต้องใช้แรงดึงสุดชีวิตกว่าจะออกมาได้ วิ่งลงมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนข้างล่าง เพื่อนเห็นหน้าเจดแล้ว บอกว่าซีดเหมือนคนตาย ตาเหลือกเหมือนเห็นผีจริงๆ วันต่อมาเจดไปถามเจ้าของหอถึงประวัติห้องนั้น เจ้าของสารภาพด้วยสีหน้าตื่นตระหนกว่า ที่ดินนี้เคยเป็นที่ฝังศพเก่าๆ ก่อนจะถูกปรับเป็นหอพักเมื่อ10กว่าปีก่อน แต่มีคนบอกว่าวิญญาณยังวนเวียนอยู่ และห้องที่เจดเช่า เคยมีชายวัยกลางคนผูกคอตายเมื่อ5ปีก่อน ตั้งแต่วันนั้นเจดเริ่มเจออะไรแปลกๆบ่อยขึ้น บางคืนได้ยินเสียงเคาะประตูช้าๆ แต่หนักแน่น พอเปิดดูไม่มีใคร แต่มีกลิ่นคาวเลือดแรงขึ้น บางครั้งรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆแตะไหล่ตอนนอน แม้จะปิดหน้าต่างแน่นแล้ว บางคืนยังได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ จากมุมห้องว่างๆ สิ่งที่หลอนที่สุดคือคืนหนึ่ง เจดตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกหนักที่อกจนหายใจไม่ออก เขาลืมตาเห็นเงาดำนั่งครอบอยู่ ผมเปียกหยดน้ำแดงลงที่นอน เล็บยาวงอยืนมาบีบคอเขา มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง หลุมดำบนหน้าของมันเหมือนมองลึกเข้าไปในวิญญาณ เจดเห็นภาพหลอนในหลุมนั้น เป็นภาพชายผูกคอตายในห้องนี้ ตัวสั่นหน้าเขียวซีด มันกระซิบด้วยเสียงแหบว่า มึงไม่ควรอยู่ ต้องไปกับกู เจดพยายามดิ้น แต่เหมือนมีน้ำหนักกดทับทั้งตัว เขากรีดร้องสุดเสียง จนเพื่อนข้างห้องต้องทุบประตูเข้ามาช่วย พอเพื่อนเปิดไฟ รอยช้ำเป็นรอยนิ้วปรากฏที่คอเจดชัดเจน เพื่อนบ้านถึงกับผงะ บอกว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน หลังจากนั้นเจดตัดสินใจย้ายออกทันที แม้จะเสียค่ามัดจำก็ยอม เพราะกลัวชีวิตไม่รอด เขาย้ายไปอยู่หอใหม่ แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น เพื่อนที่ยังอยู่หอเล่าว่า หลังเจดย้ายออกยังมีคนเห็นเงาดำยืนหน้าห้องนั้นบ่อยๆ มันมีผมยาวพันกันเปียกชื้น หยดน้ำแดงลงพื้น บางคืนได้ยินเสียงร้องไห้ดังจากในห้องทั้งที่ว่างเปล่า บางคนบอกว่าเห็นมันเดินไปมาในระเบียงตอนตี 4 กลิ่นคาวเลือดยังลอยมาเป็นระยะ มีคนถ่ายรูปได้รอยมือสีดำบนผนังห้องนั้นด้วย แต่ที่หลอนกว่านั้นคือ ประสบการณ์ของเจดหลังย้ายออกได้ไม่นาน คืนหนึ่ง หลังฝนตกหนัก เจดตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงน้ำหยดจากห้องน้ำ เขาคิดว่าน่าจะรางน้ำรั่วเลยลุกไปดู แต่พอเปิดไฟในห้องน้ำ เขาเห็นเงาดำนั้นยืนอยู่หลังม่านอาบน้ำ ผมเปียกพันกัน หยดน้ำแดงลงพื้น มันชะโงกหน้าออกมา หลุมดำบนหน้าเหมือนยิ้มเยาะ เจตตะโกนแล้ววิ่งหนีออกมา แต่ได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังมา แม้จะปิดประตูห้องใหม่แน่นแล้ว เขาก็ยังรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆ ผ่านรอยแตกใต้ประตู บางคืนเขาตื่นมาเห็นรอยมือสีดำปรากฏบนกระจกห้องนอนใหม่ แม้จะเช็ดออกแล้วก็กลับมาอีก อีกเหตุการณ์ที่เจดเล่าไว้คือ วันหนึ่ง ตอนเที่ยงคืน เขานั่งทำงานที่โต๊ะในห้องใหม่ จู่ๆไฟในห้องกระพริบแล้วดับ เขารู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่าน แม้หน้าต่างปิดสนิท เมื่อเงยหน้าขึ้นมองกระจกหน้าต่าง เขาเห็นเงาดำนั้นยืนอยู่ด้านนอก ผมเปียกหยดเลือดไหลลงพื้น มันเคาะกระจกเบาๆ ด้วยเล็บยาวงอ เสียงดังชัดเจน เจดตกใจจนล้มเก้าอี้ วิ่งไปเปิดไฟ แต่ไฟไม่ติดอีกครั้ง เขารู้สึกถึงมือเย็นแตะหลังคอ ก่อนได้ยินเสียงกระซิบ มึงหนีกูไม่พ้นหรอก เขาวิ่งไปเปิดประตูหนีออกไปนอนบ้านเพื่อนถึงเช้า เพราะกลัวจะไม่รอดคืนนั้น เจดเล่าว่าตั้งแต่วันนั้นเขายังฝันเห็นเงาดำตามหลอกทุกครั้งที่มีพายุ เห็นมันยืนมุมห้องยิ้มด้วยปากที่ไม่มีอยู่จริง ครั้งหนึ่งฝันเห็นมันลากเชือกผูกคอมาทางเขา เขารู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านคอ แม้จะย้ายไปที่อยู่ใหม่แล้วก็ตาม บางคืนยังได้ยินเสียงกระซิบ มึงหนีไม่พ้นหรอก จากความว่างเปล่า เพื่อนของเจดบอกว่าเห็นเงาดำตามเจดมาถึงที่ทำงานด้วย ครั้งหนึ่งเพื่อนถ่ายรูปหมู่แล้วเจอเงาดำยืนอยู่หลังเจดในภาพ หลอนขนาดนี้ยังกล้าไปเช่าห้องในที่ดินแปลกๆกันอยู่หรือเปล่าครับ เรื่องนี้มาจากโพสต์ของคนทั่วไปใน X ที่เล่าจากประสบการณ์จริง ถ้าคุณมีเรื่องผีจากที่ไหน คอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังได้เลยนะ ครั้งหน้าเรื่องหลอนจากปากชาวบ้านจะพาไปเจออะไร รอติดตาม ฝันดีครับ หรือจะฝันเห็นเงาดำตามหลอกหรือเปล่า